ซุปวุ้นเส้นทะเลเดือดจานนี้ เป็นเมนูที่ได้รับรางวัลเมนูสร้างสรรค์ยอดเยี่ยม ในโครงการประกวด เจ ฟิวชั่น ซีซั่น สอง โดยบริษัทไทยฮาจำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจำหน่ายวุ้นเส้นถั่วเขียวตราเกษตร ได้ร่วมส่งเสริมเทศกาลกินเจ โดยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สองแล้ว โดยมีน้ำมันพืชตราองุ่นและน้ำตาลมิตรผลร่วมสนับสนุนเทศกาล
มีผู้เข้าแข่งขันเนี่ยไล่ได้ได้สร้างเมนู เจ Fusion ใหม่ๆขึ้นมามากมายฮะซึ่งทำให้ผมเชื่อว่าก็เป็นการจุดประกายให้กับสังคมว่ามีมีคนที่รักสุขภาพ
โดยในรอบชิงชนะเลิศ ได้คัดเลือกผู้เข้ารอบจำนวน ห้า คนหรือ ห้า เมนูสุดท้าย ที่สร้างสรรค์จากวุ้นเส้นถั่วเขียวตราเกษตร ที่ส่งเข้าประกวดจากกว่า ห้าสิบ เมนู มาปรุงเมนูสร้างสรรค์ต่อหน้าคณะกรรมการ ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีครัววันดี เพื่อรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาท ขณะเดียวกันไทยฮายังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนวงการอาหารไทย อีกทั้งเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆให้กับประเทศไทยต่อไปค่ะ